สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้จะนำเคล็ดลับดีๆที่เกี่ยวกับเงินมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ว่าเคล็ดลับนี้เงินของคุณนั้นในกระเป๋าของคุณนั้นเป็นคนประเภทไหน วันนี้คุณสามารถตรวจเช็คตัวเองว่าคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตกับการงานการเงินของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีความสุขแน่นอนค่ะว่าเงินในกระเป๋าของคุณเขาก็จะไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณ แต่ถ้าคุณมีความสุขความสนุกสนาน จะมีโอกาสที่เงินอยากอยู่กับคุณเสมอ และคุณต้องปรับเปลี่ยนพลังงานของเงินของคุณให้เข้ามาหาคุณและจ่ายออกไป แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เราเกิดความกังวลความสงสัย คนที่มีความคิดที่จำกัดในเรื่องของการบ่นการใช้เงินเหนื่อยกับค่าใช้จ่าย ต้องออมเงินต้องรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ หลักการแบบนี้จะทำให้เงินนั้นไม่ต้องการที่จะอยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณมีความสุข มีรอยยิ้ม มีความรู้สึกดีๆ เงินก็อยากอยู่กับคุณ เปรียบเสมือนเงินเหมือนพลังงานเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่เขาต้องการอยู่กับคนที่รู้สึกดีอารมณ์ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เคล็ดลับในวันนี้ก็คือว่าเวลาที่คุณอยู่กับเงิน เช่นความสุขในเรื่องเงินคุณคิดเกี่ยวกับตัวเองอย่างไรในปัจจุบัน คุณคิดถึงความสุขหรือคุณกำลังบ่นในเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านการเงิน วันนี้มีสองทางเลือกก็คืออย่างแรกเลยก็คือคุณรักเงินหรือคุณกำลังกลัว กลัวว่าจะต้องจ่ายออกไป กลัวว่าเงินจะหมด กลัวว่าเงินจะไม่อยู่กับเรา หรือต้องเลี้ยงดูใครบางคนแล้วต้องใช้จ่ายเงิน มีการใช้จ่าย คุณมีความรู้สึกกลัวเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคุณมีความรู้สึกกลัวกังวลเหล่านี้ แน่นอนค่ะว่ามีโอกาสสูงมากที่เงินจะไม่อยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณมีความรักทำในสิ่งที่รัก มีพอรู้สึกมีทุกอย่างที่ต้องการ ถืออาจจะรู้สึกเป็นคนเลือกได้รักตัวเองชอบตัวเอง ซื้อทุกอย่างมีทุกอย่างได้โดยที่คุณนั้นไม่รู้สึกถึงความขาดแคลน แน่นอนค่ะว่าเงินต้องการอยู่กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณรู้สึกมีความรักกับตัวเอง หรืออยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ ดีกับครอบครัว เขาบอกว่าคุณจะต้องสร้างความรักผ่านความรู้สึกดีๆ ทุกอย่างคลี่คลายเริ่มต้นด้วยความรักความขอบคุณ เชื่อว่าเงินมันมีเพียงพอ คีย์สำคัญก็คือว่าคุณรู้สึกให้ได้ว่าคุณมีทุกอย่างแล้ว รู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณเหลือเกิน ขอบคุณงาน ขอบคุณที่อยู่ ขอบคุณรถ ขอบคุณทุกอย่าง เวลาที่เงินเข้ามาก็รู้สึกขอบคุณ ขอบคุณพลังงานดีๆ จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน และคุณก็จะคลายความกังวลลง ความสุขจะไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณ จากนั้นคุณก็จะดีขึ้น เงินในกระเป๋าของคุณก็จะเริ่มเติบโต และกลายเป็นเงินที่มีความสุขและเขาต้องการอยู่กับคุณ แน่นอนค่ะว่าเคล็ดลับในวันนี้เตือนนำมาให้เพื่อนๆได้ไปใช้กันเนื่องจากว่าเตือนไปอ่านเจอบทความหนึ่งที่เกี่ยวกับการเงิน แล้วกระแสการเงินที่เป็นตัวเงินเนี่ยสามารถสร้างและบ่งบอกว่าเงินในกระเป๋าของเรามีความสุขหรือเศร้าได้ วันนี้ให้ดูจากที่ตัวเรามีอารมณ์มีความสุขแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้เพื่อนๆสามารถนำเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ ค่อยๆเริ่มปรับใช้ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น มีกระแสเงินไหลขึ้นนะคะ ซึ่งเตือนก็เชื่อว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากๆสำหรับวันนี้เตือนก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ